ค่ำคืนหมอกหนาทึบปกคลุมป่าลึกทางเหนือ เม หญิงสาววัย 20 กลาง เดินตามรอยเท้าพ่อที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อน เธอแบกเพียงตะเกียงเจ้าพายุและสมุดเก่าเล่มหนึ่งที่พ่อเคยเขียนทิ้งไว้ ในบันทึกเล่าว่ามีเงาเดินดิน วิญญาณเร่ร่อนที่พรากผู้คนไปในยามค่ำคืน ผู้ใดได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญต้องไม่หันกลับ มิฉะนั้นวิญญาณจะดึงวิญญาณของตนไปแทน เมก้าวลึกเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยรากไม้บิดเบี้ยวและเสียงสัตว์ราตรี เธอเริ่มได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ลอยมาตามสายลม ใจเธอสั่นไหว แต่ยังคงเดินต่อไป เสียงนั้นดังขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนดังอยู่ข้างหู ทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่โผล่พ้นหมอก ดวงตาวาววับสีขาวขุ่น มันกรีดร้องจนป่าทั้งผืนสะท้าน เมพยายามห้ามใจไม่หันกลับ แต่ขาของเธอสั่นจนแทบล้ม สมุดในมือพลันเปิดเอง หน้ากระดาษสุดท้ายเขียนด้วยเลือดสดว่า ลูกเอ๋ย ถ้าได้ยินเสียงข้า อย่าหันกลับมา หัวใจเมแทบหยุดเต้น เธอรู้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงพ่อ วิญญาณที่ไม่เคยไปสู่สุคติ และคืนนี้ เธอก็อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงคร่ำครวญนั้นตลอดกาล